ก็ใจของฉันที่ให้ไปมันมากมายพอดู
ร้องทำไม อยากให้พวกนั้นได้ยินเหรอ อะไร อะไรเล่า เฮ้ยเฮ้ยโทษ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  อะไร
อะไรจับขาฉันไม่รู้ช่วยช่วยด้วยหน่อย
เฮ้ย เฮ้ย
ลองลองทำทำไมอ่ะ
พี่ พี่
พี่พี่ แกไม่แกช่วยลูกด้วยอ่ะ พี่ไม่เอาแล้ว
โถ่เอ้ยฉันนึกว่าจะแน่ ที่แท้ก็ปอด ดูดิ มีอะไรที่ไหนเล่า
นี่
โอ๊ย
ไม่หลอกซะหน่อยกับลั่นฮะ
โอ๊ย โอ๊ยเจ็บ
ไอ้บ้าเดี๋ยวไอ้พวกนี้มันก็ตามมาจนเจอหรอก
โอ๊ย
แล้วตกลงจะให้หลบที่ไหนเล่า
เฮ้ย นู่นไง เฮ้ยไปเร็วไปเร็วมาแล้ว ลงไปดิ เร็วเร็วเร็ว ไปยัง ลงด้วย
อุ้ย
เฮ้ย
อะไรไปที่อื่นเลยไป
เฮ้ย
ลงคนเดียว นี่
เอ้า ไงวะเนี่ย
เฮ้ย อิดทองแท้ครับนายเดี๋ยวแกหาแถวนี้นะ เฮ้ยแกตามฉันมา
ไม่อะพี่
เปิดมันดิไปเร็ว
ผมอะ
เออดิวะ เร็วดิเช้านั่นน่ะ
แน่ใจนะพี่
เปิดเลยเร็ว พี่อะไรวะ
ใช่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 ผีหรือเปล่าครับ
พงผีมีที่ไหนวะพงมันนั่นแหละไปมึงไปดูที่หลังก่อนเลยเร็ว
ไปด้วยกันสิพี่
นี่มึงกล้าคำสั่งกูเหรอไป เฮ้ยมีอะไรปะวะ ตอบสิโว้ย เฮ้ย มึงไปก่อนแล้วเว้ย ตามกูมาแล้วเว้ย เฮ้ยตกใครตกมันแล้วเร็ว
ไอ้พวกโง่เอ้ย เฮ้ย คุณพ่อด้วง พวกมันไปแล้ว
ผีหลอกผีหลอกช่วยด้วยผีหลอ
พี่ เฮ้ย พี่หลอกช่วยด้วย
ก ตามมันดิ
ช่วยด้วย คุณพ่อด้วงไปไหนเนี่ย
ผีหลอก
รอด้วย เฮ้ย
เฮ้ย เข้าไปดูข้างในสิ
เออ เออผมว่าพวกมันคงไม่ได้เข้ามาในนี้หรอกครับเจ้านาย
มึงรู้ได้ยังไง เข้าไปเปิดดูทุกลง ไปสิ เฮ้ย พระพระผีพระ
เฮ้ย นี่ผีไม่ใช่พระอ้าว พระไม่ใช่ผี
โอ้ ขอโทษครับหลวงตา
นี่พวกโยมมาทำอะไรแถวนี้
เออผมกำลังหาคนอยู่ครับ
ที่นี่ไม่มีคนมีแต่ศพ กลับไปได้แล้ว เออ รบกวนคนเป็นยังไม่พอยังมารบกวนคนตายอีก เอาไปสิโยม
หลวงตา
เฮ้ย โอ้ย
มาทำอะไรครับที่นี่
ยังไม่น่ามาถามอีกเหรอฮะนี่หายหัวไปไหนมาเนี่ย ปิดประตูล็อกกลอนให้เรียบร้อย
ครับครับ
โอ้ยหายใจ ใจหาย โอ้ยจะจำวัดได้ป่ะไม่รู้เนี่ย ลืมหมดแล้วเว้นจริงๆ
อย่าตามมานะเฮ้ย เฮ้ยอย่าตามมาช่วยด้วยพี่หลอก อย่าเข้ามานะ สวดมนต์เป็นนะ สวดมนต์ อะไรวะเนี่ยสวดมนต์แล้วยังไม่กลัวอีก เอาวะผีก็ผีวะวันนี้โซ่ตายเว้ย
เฮ้ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเฮ้ยโอ๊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 ยพอแล้ว พอแล้วพอแล้วผมเองไอ้หลานไม่ใช่ผี โอ้ยโอ้ย เห็นหรือยังผมเอง อ้าวเลยโอ้ย แสบไหมเนี่ย
นายกิม
จ๋า
นายยิ้มอะไรอ่ะ
รู้สึกว่า ถ้านอนในโรงแล้วมีความสุขอย่างเงี้ยผมยอมนอนนานแล้วครับ
นี่แน่ ถ้าเกิดในหัวนายยังไม่เลิกคิดเรื่องลามกแล้วก็ฉันจะให้นายนอนอยู่เนี้ยไม่ต้องออกไปเลย
โอ๊ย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 
บ้าไอ้บ้า
เอาจริงเหรอครับ อืมขนาดโกรธอะยังน่ารักเลยนะครับ
อืมนายนี่มัน ไอ้ไอ้ตีบ้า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 
เป็นเกาหลีบ้าได้ไหมครับเกาหลี in trend
อืม เฮ้ย ฮะเฮ้ยทำไมประตูเปิดไม่ได้อะ
สงสัยจะมีคนล็อกนะครับ
อย่างนี้ก็แปลว่าฉันต้องอยู่ที่นี่ทั้งคืนเหรอ ฉันไม่เอาหรอกนะ มีใครอยู่ข้างนอกไหมคะช่วยด้วย
คุณช้อนทองครับ โวยวายไปก็เท่านั้นแหละครับดึกขนาดนี้แล้ว อีกอย่างไม่ต้องกลัวหรอกครับ มีผมอยู่ด้วยทั้งคน
ก็เพราะว่ามีนายอยู่นี่แหละฉันถึงต้องกลัว
ล็อก เข้าไปไม่ได้เลย
หายไปไหนกันหมดเนี่ย ตกลงเพื่อนนายพาเพื่อนฉันไปไหน
เอ้า ผมจะไปรู้ได้ไงเล่าผมอยู่กับคุณตลอดเวลา
ถ้าเกิดเพื่อนฉันเป็นอะไรขึ้นมานะฉันเอานายตายแน่
จะให้ตายกี่ชาติก็ได้ครับ เพื่อคุณน่ะ ผมยอมเย้ย รอด้วยครับ
หนาวเหรอครับ
ต้องยุ่งกับฉัน ว้ายพี่
โอ้ย สงสัยจะไม่ใช่ผีครับ น่าจะเส้นตึงครับ ไม่ใช่ผี ไม่ใช่ครับ เอ้ย ขอโทษนะลุง เรียบร้อยแล้วครับ คุณช้อนทอง คุณช้อนทอง เฮ้ย คุณช้อนทองคุณช้อนทองคุณช้อนทองเป็นไรอ่ะ ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรครับโอ้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับโอ้ไม่ต้องกลัวครับผมอยู่นี่นะครับ ไม่มีครับไม่มีครับ
อยากออกไปจากที่นี่
ไปไม่ได้อะครับ
นี่มันโกดังเก็บศพนะคุณ ประตูก็ล็อกด้วย ไปเถอะ ป่านเนี้ยเพื่อนผมคงพาคุณช้อนทองกลับบ้านแล้วล่ะ เชื่อผมสิเพื่อนผมไม่ใช่เป็นคนฉวยโอกาสนะครับ ให้ผมไปส่งคุณที่บ้านดีกว่านะ